ครับก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆและผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมก็เอา พระพุทธชินราชนะครับใบเสมานะครับ หรือ พระยอดขุนพลนะครับเอามาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ก็เป็นพระจาก บรรพบุรุษนะครับที่คุณปู่สะสมไว้นะครับสู่ลูกหลานนะครับผมเอามาฝากให้ได้ชมครับก็คือองค์นี้ครับ ที่จริงก็มีสององค์นะครับคนนี้จะเป็นฐานสูงนะครับ มาฝากให้ได้ชมกันนะครับ กล้องผมอาจจะโฟกัสไม่ค่อยดีนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ ว่าสวยงดงามมากแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็เป็นพระคุณปู่นะครับคุณพ่อนะครับที่ท่านสะสมไว้ตั้งแต่ ท่านมีชีวิตนะครับ ส่วนคุณปู่ก็ตั้งแต่สมัยเป็นนายฮ้อยนะครับ โอ้กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะครับ เป็นภาพเบลอไปเลยนะครับยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ หรือท่านจะไม่อยากให้ถ่ายนะครับ โอ้ไม่ได้นะครับผม โอ้ยครับ ซึ่งตั้งแต่คุณปู่ท่านเป็นนายฮ้อยก็โชคโชนพอสมควรอยู่นะครับ ถือว่าเอาการอยู่ครับเรื่องนักเลงนะครับ ประวัติท่านนะครับ ที่คุณพ่อพูดให้ฟังนะครับผม ท่านก็สะสมไว้ให้ลูกหลานนะครับ สวยงดงามจริงๆครับผม องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อสำริดนะครับผมเดานะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับคิดว่าเป็นเนื้อสำริดก็ออกแดงๆอยู่ครับผม แต่ถ้าจะเป็นเนื้อชินก็ เงินก็ ไม่แน่ใจนะครับ แต่เป็นเนื้อแดงๆนะครับ สวยงดงามจริงๆครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม ถึงจะมีการใช้ไปบ้างก็ยัง บ่งบอกถึงความคมชัดอยู่นะครับ ครับเราก็มาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ขอบครับ ซึ่งคุณปู่ผมก็เป็นนายฮ้อยนะครับ ท่านก็ได้อายุ เก้าสิบ กว่าปีครับ ท่านก็เสียชีวิตนะครับ ท่านก็โชคโชนมากๆครับ ตอนสมัยเป็นนายฮ้อยนะครับ พอแก่ตัวมาก็อย่างว่านะครับผม แต่ลูกหลานนี่ไม่ได้สืบทอดคาถาอะไรเลยนะครับ คุณพ่อก็ไม่ได้สืบทอดไว้นะครับ แต่รู้สึกว่าตอนที่เผาท่านนะครับ ตอนที่ประชุมเพลิงท่านนะครับ ตอนที่เผาท่านก็ สองครั้งนะครับ ครั้งที่สามถึงไหม้นะครับ ด้วยไม้มะขามป้อมนะครับ จำได้นะครับ ถึงไหม้นะครับผม สมัยนั้นครับ ผมก็ยังเป็นเด็กอยู่ครับ น่าจะ สิบ สิบกว่าปีนะครับ ต้นๆนี่นะครับ ผมนะครับ ตอนนั้น ท่านก็ คุณปู่ก็ได้ เก้าสิบ กว่าปีครับ ท่านก็เสียชีวิตนะครับ ด้วยวัยอันชรานะครับผม นับจากที่ท่านเสียชีวิตมาถึงวันนี้ก็น่าจะ สี่สิบ ปีได้แล้วครับ นี่ครับ งดงามนะครับ น่าเกรงขามนะครับ นี่ผมดูจะเป็นลายหลังผ้านะครับ เป็นด้านหลังนะครับ ลายผ้านะครับ ซึ่งก็สวยงดงามจริงๆครับ โอ้ กล้องไม่โฟกัสนะครับ ต้องขอโทษขออภัยครับ ทำให้ตาลายลายตานะครับ งดงามจริงๆครับ น่าเกรงขามนะครับ นี่ก็คิดจะแบ่งปันอยู่นะครับ เผื่อใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ ศูนย์แปดสาม นะครับ เจ็ดสองห้า ห้าเก้าหนึ่งเจ็ด นะครับผม และก็อีกเบอร์ครับ ศูนย์หกหนึ่ง ครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับ ศูนย์ โอ้ จำไม่ได้ครับ อีกเบอร์ครับ ไม่ค่อยได้ อันนี้ครับผม ศูนย์เก้าสาม ครับ สามสองศูนย์ หนึ่งห้าหกหนึ่ง ครับ อีกเบอร์ครับผม ก็โทรได้ทุกเมื่อนะครับ ก็คิดจะแบ่งปันอยู่ครับ ผมก็มีฐานเตี้ยกับฐานสูงครับผม และอีกองค์ผมก็เข้ากรอบไว้อยู่ครับ ขึ้นคออยู่ประจำอยู่ครับ คู่กับพระร่วงหลังรางปืนองค์นั้นนะครับ ที่ผมเคยทำคลิปนะครับ ก่อนหน้านี้ครับ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับผม ถ้ากดแชร์ด้วยก็ยิ่งดีมากๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาเป็นฐานเตี้ยมาให้ชมกันต่อนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ